สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มี 2 เรื่อง 2 ราวครับ ก็เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังเกมเมื่อคืนครับยูโรปาลีกที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเฉือนเอาชนะทาง FC โคเปนเฮเกนไป1-0ครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จนะฮะแล้วเรื่องที่2นะครับเรามาวิเคราะห์กันว่าถ้าหากนะครับอันนี้สมมุตินะฮะสมมุติ ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพลาดคว้าตัวเจดอนซานโชเอสวูดเวิร์ดกับทีมงานจะมีแผนสำรองอะไรรองรับหรือไม่ อันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่เคยกดติดตามยังไง รบกวนกดติดตาม Eka Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับ เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ประเด็นหลังเกมศึกฟุตบอลยูโรปาลีกที่เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทาง FC โคเปนเฮเกนนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่ากว่าที่ยูไนเต็ดเนี่ยจะยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมรองบอลที่ชื่อว่า FC โคเปนเฮเกนครับในรอบ 8 ทีมสุดท้าย โอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นครับ เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน ดีที่ว่าได้จุดโทษนะครับจากบรูโน่ แฟร์นันด์สครับแล้วก็เอาชนะในเวลา 120 นาทีครับ และนี่คือสิ่งที่ผมได้เห็นจากเกมเมื่อคืนนี้ อย่างแรกเลยการจัดตัวของโอเลกุนาโซชา ยึดผู้เล่นแค่ 4 คนจากนัดที่แล้วครับ โดยที่มีซิโก้โรเมโร แฮร์รี่แม็กไกวร์ เอริกไบยี่ และเฟร็ดครับ นอกนั้นก็ เปลี่ยนแบบยกทีมเลย แต่ชื่อชั้นต่างๆ คุณภาพต่างๆ ประสิทธิภาพในแต่ละตำแหน่งครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่ายูไนเต็ดเหนือกว่า FC โคเปนเฮเกนอยู่หลายช่วงตัว แล้วมันก็น่าจะเป็นเกมที่ยูไนเต็ดเองน่าจะชนะแบบสบายๆ นั่นคือมุมมองจากที่เราเนี่ยมองไปในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนพนันถูกกฎหมายสื่อต่างๆนะครับ นักวิเคราะห์กูรูลูกหนัง commentator ต่างเชื่อมั่นว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นเกมที่ยูไนเต็ดเจอกับความยากลำบาก แต่ผิดคาดครับ ผิดคาดเลย เมื่อวานนี้โอ้โห อึดอัดเหลือเกิน เป็นเกมที่แฟนผีบอกเลยว่าอะไรเนี่ย เล่นอะไรกันอุตส่าห์อดหลับอดนอนตี 2ถึงตี 4นี่มันทรมานนะเว้ยถ้าเล่นแบบนี้นี่มัน อะไรกันนักหนาคือ เมื่อวานครับแม้ว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะมีศักยภาพที่สูงกว่าทีมทีมนี้หลายช่วงตัวอย่างที่ผมบอกไป แต่ ทำไปทำมากลายเป็นว่ายูไนเต็ดเล่นในไซส์ใกล้เคียงกับทาง FC โคเปนเฮเกนเลย เหมือนกับว่ามาจากลีกเดียวกัน เหมือนกับว่าเป็นคู่รักคู่แค้นในลีกเดนมาร์กไม่ใช่ว่าเป็นทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกเจอกับทีมจากเดนมาร์กซึ่งมันมีความห่างชั้นกันถูกต้องไหมครับ สิ่งที่ได้เห็นชัดเจนมาก เมื่อวานนี้คือโอเค ภาพรวมนะ รูปแบบการเล่นเนี่ยยูไนเต็ด แทบจะเหนือกว่าทุกอย่าง ทั้งการครองบอล การพยายามที่จะหาโอกาสการทำประตูขึ้นเหนือกว่า FC โคเปนเฮเกนครับ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนผีเนี่ยหงุดหงิดตามง่ามมือง่ามเท้าคือ ความเฉื่อยชา ความไม่กระตือรือร้น บางจังหวะควรขยับแต่ก็ไม่ยอมขยับ ดูจะไม่ค่อยตื่นตัว ปราศจากความกระเหี้ยนกระหือรือ วิธีการเล่นก็อะไรก็ไม่รู้ ได้บอลมากกว่าก็จริง เน้นการต่อบอลทำชิ่งก็จริง แต่มันเป็นการแบบเคาะบอลไปเคาะบอลมา มันไม่ได้มีความก้าวหน้าหรือคืบคลานไปถึงในแดนที่ 3 แดนสุดท้ายของ FC โกเบน ในการที่จะมีในเรื่องลักษณะที่เล่นแบบกล้าได้กล้าเสีย คือ มุ่งมั่นเต็มที่ ทุ่มเทเกินร้อยในการที่จะยิงประตู แต่มันเป็นความเฉื่อยชาเป็นความที่ดูอึดอัดยืดยาก ไม่ค่อยมีความแม่นยำ เวลาที่จะพาบอลไปในพื้นที่สุดท้าย การเล่นก็ขาดความหลากหลาย พยายามจะขึ้นเกมทางด้านริมเส้น เติมขึ้นมา เติมขึ้นมา แต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมนะครับ เปิดบอลเข้ากลางไม่รู้เป็นอะไร นะครับ เกมริมเส้น 2 ฝั่งของยูไนเต็ดเนี่ย พอได้บอลขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องเปิดบอลให้กับ กองหน้าที่รออยู่ในกรอบเขตโทษ แต่กลายเป็นว่าก็เล่นชิงเตาะแตะเตาะแตะอยู่ตรงนั้นครับ สุดท้ายก็ตายตอนจบ เป็นแบบนี้ตลอด หรือไอ้ที่เป็นผู้เล่นกองหน้าเนี่ย เวลาที่เพื่อนเปิดไปแล้วเนี่ย มันก็แทบจะไม่ค่อยเห็นใครพุ่งเข้าหาลูกบอลในกรอบเขตโทษ คือมัวแต่ ยึกยักมัวแต่คิดอะไรก็ไม่รู้ครับ มันเลยนำมาซึ่งการปราศจากความแน่นอนทั้งการส่ง ทั้งการยิง แม้ว่ายูไนเต็ดจะครองบอลมากกว่า บุกมากกว่า มีโอกาสทำลายตาข่ายมากกว่าจริงครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหลวเป๋วครับ คือมันไม่มีความชัดเจน มันไม่มีความแม่นยำ พอกลับมาเล่นในครึ่งหลังนะครับโอเค มีโอกาสที่แบบเอ้ยเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น แต่ก็ขาดความแน่นอน หนึ่งในนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับนายประตูของ FC โคเปนเฮเกนที่ชื่อว่าคาวยานโยฮันสันโอ้โหบอกเลยว่าผีเข้านะครับ น่าจะอยู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะผีเข้านะฮะเซฟแบบสำคัญสำคัญเนี่ยล่อไปถึง 14 ครั้งน่ะถ้าท่านนับไม่ผิดนะ 14 ครั้งครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง man of the match ของเกมเมื่อคืนนี้ได้เลย พอแมนยูไนเต็ดทำไม่ได้ในช่วงเวลาปกติยังโชคดีนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเจอกับคู่แข่งที่คุณภาพต่ำ เวลาที่มีโอกาสในการที่จะสวนกลับใส่ยูไนเต็ดเนี่ย มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้ ความสามารถเฉพาะตัวก็เป็นรองทางยูไนเต็ดครับ การจบสกอร์นี่ก็ประสิทธิภาพต่ำมันก็เลยทำให้ยูไนเต็ดเนี่ย รอดตัวไปดีที่ว่าถ้าเปลี่ยนจาก FC โคเปนเฮเกนสมมุตินะฮะเป็นพวกอินเตอร์มิลานเลเวอร์คูเซน เซบียาวูฟเนี่ย ถ้าเจอในเกมลักษณะแบบนี้เจอในเกมที่ยูไนเต็ดเนี่ยดีแต่ป้อแต่ล่อไม่เป็นแล้วเจอลูกสวนกลับมีจังหวะจากคนสัก 3-4 ครั้งบอกเลยก็โดนเล่นงานได้เหมือนกันแต่นี่คือเจอกับคุณภาพต่ำกว่าครับ ยูไนเต็ดก็เลย รอดจากการเสียประตูไป ชนะในเกมเมื่อคืนนี้ก็เพราะคุณภาพที่เหนือกว่าประสบการณ์ที่ช่ำชองกว่า และพอได้จุดโทษก็ทำได้ทันที นะครับจุดโทษอีกแล้วใช่ไหมฮะหลายคนมองว่าเอาละ จุดโทษยูไนเต็ดจุดโทษอีกแล้วแต่ถ้ามันฟาวก็ฟาว นะครับแต่ถ้ามันเป็นในคำตัดสินนั้นก็ต้องยืนคำตัดสินนั้นครับ แล้วก็ต้องชมว่าทางมาร์เซียลก็ ทำได้ดีนะครับจนโดนดึงในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นทางบรูโน่แฟร์นันด์สก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับคือยิง 100% เข้า100ก็เป็นตัวหลักเป็นตัวความหวังให้กับยูไนเต็ดได้ในการยิงจุดโทษตรงนี้ ภาพรวมเนี่ยของยูไนเต็ดนะครับนี่ไม่ใช่เกมที่น่าประทับใจใดๆทั้งสิ้นเลย ครองบอลดีแต่ขาดความแน่นอนขาดความแม่นยำนักเตะหลายคนเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าวัดกันเรียงตัวเลยนะครับแนวรับเนี่ยที่เล่นดีในสายตาผมนะก็มีไบยี่ ช่วยเซฟในจังหวะชี้เป็นชี้ตายได้หลายครั้งครับมีแม็กควายบัญชาเกมรับยอดเยี่ยมอ่านเกมดีสกัดบอลขาด นี่เป็น2กองหลังที่เล่นดีใน back four แดนกลางนะครับ ป็อกบาก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากมายบรูโน่แฟร์นันด์สมีจังหวะที่เขาทำบอลเสียทำบอลลั่นบ่อยแต่ก็เป็นคนเดียวในแผงมิดฟิลด์ที่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ดูดีกว่าใครเพื่อน เฟร็ดนี่ถือว่าโอเคครับ วางบอลยาวสวยๆมีจังหวะสกัดบอลดี แต่เกมรุกเนี่ยโอ้โห เลอะเทอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งดร.มาคัส แรชฟอร์ดครับ เมื่อวานนี้เป็นเกมที่แรชฟอร์ดเล่นได้แย่ที่สุดอีกเกมหนึ่งเลยครับ ทำตัวน่ารำคาญมากประมาณว่าพอเจอกับ คู่แข่งที่ต่ำชั้นกว่าเขาก็พยายามโชว์เหนือไงเล่นลูกยากนู่นนี่นั่นทำให้เพื่อนไม่ประติดประต่อประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ดีเดี๋ยวจ่ายพลาดเดี๋ยวเลี้ยงติดอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะจริง มาร์คซิยาลก็ต่ำมาตรฐานนะครับเมื่อวานนี้ แม้ว่าจะเรียกจุดโทษได้ แต่ภาพรวมก็ดูเล่นเหนื่อยๆครับดูไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากนักครับ แล้วนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นแบบนั้นหลายคน ซึ่ง จากผลงานแบบนี้จากฟอร์มการเล่นแบบนี้ของยูไนเต็ดเนี่ย มันก็สามารถที่จะมองโลกในแง่บวกได้เหมือนกันก็คือ เข้าใจครับเกมนัดนี้มันคือเกมนัดเดียวรู้ผลชี้ชะตาเลยในช่วงการแข่งขันนี้ครับไม่มีเตะนัด2เย่าเยือนนู่นนี่นั่น มันเลยทำให้ยูไนเต็ดอาจจะแบบเกรงกันไปมีความกดดันกันไปต้องระแวดระวังเน้นความแน่นอนเอาไว้ก่อนมีจังหวะเราค่อยทำอันนี้เข้าใจได้คิดได้แบบนั้นหรืออีกเรื่องหนึ่ง คือยูไนเต็ดเนี่ย ได้ตั๋วไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว ความมุ่งมั่นความท้าทาย มันก็ลดน้อยถอยลงมา ลองถ้ายูไนเต็ดไม่ติด top four สิครับ บอกเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ย นักเตะยูไนเต็ดเนี่ยวิ่งลืมตายได้เลย แต่อย่างไรก็ตามครับถ้ายูไนเต็ดอยากจะ คว้าแชมป์รายการนี้ ก็จะต้องถีบตัวเองให้มันดีกว่าเดิมเพราะว่าถ้ายังเล่นในฟอร์มแบบนี้นะครับแล้วต้องไปเจอทีมอย่างวูฟแล้วก็เซบีย่าเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหดูไม่จืดแน่ๆอันนี้ต้องรุ้นกันนะครับว่ายูไนเต็ดจะเจอใครวูฟหรือจะเป็นเซบีย่า คือถ้าดูตามทรงนะบอลของเซบีย่าเนี่ยดูเขี้ยวกว่าดูเก๋าเกมกว่าน่าจะผ่านทางวูฟมาได้อันนี้คือตามคาดการณ์นะครับแล้วถ้าเป็นเซบีย่าเจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยในรอบรองโอ้โหสนุกแน่แต่ยูไนเต็ดจะต้อง เล่นได้ดีตามมาตรฐานไม่ได้เป็นต่ำมาตรฐานแบบนี้ไม่ได้เป็นเกมที่ดูเหนื่อยๆดูเฉื่อยชาดูอึดอาดยืดยาดดูแบบไม่ค่อยมีแรงกระตือรือร้นเนี่ยยิ่งถ้าเจอบอลเทคนิคสวยแต่มีความเก่าเล่ห์เหลี่ยมจัดอย่างเซบีย่าเนี่ยอันนี้คุณอาจจะตกม้าตายได้นะครับอันนี้เป็นงานของโอเลกุนนาร์โซชาในการที่จะต้องเค้นฟอร์มทีมให้กลับคืนมาครับแต่ส่วนหนึ่งครับที่เราสามารถมองได้เลยว่า ยูไนเต็ดเล่นแบบนี้มันยิ่งทำให้ โซชาทีมงานเอสวูดเวิร์ดต้องเร่งเครื่องในการที่จะเสริมทีมในซัมเมอร์นี้ครับตัวเต็งเป้าหมายหลักนะครับอย่างเจดอนซานโช ผมได้มีการรายงานไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่าดอร์ทมุนด์พยายามทำตัวเหมือนจะปิดประตูและไม่ต้อนรับทางยูไนเต็ดและเพราะว่ามันพ้น deadline ไปแต่ในพวกแหล่งข่าวสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือระดับสูงสุดเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าไอ้พวก deadline ขีดเส้นตายนู่นนี่นั่นวันที่10สิงหาคมอ่ะมันไม่มีจริงหรอกนะครับรอจนกระทั่งนู่นเลยปิดตลาด5ตุลาคม นะครับถึงจะมีการคุยกันและตอนนี้ก็ยังคงมีการคุยกันอยู่พยายามหาทางออกในเรื่องของค่าตัวดังนั้นนะครับก็ รออีกสักนิดหนึ่งสำหรับแฟนผีแต่ทีนี้ครับ สมมุตินะฮะ ถ้าเรามองใน worst case มองในมุมลบมองในแง่ร้ายนิดหนึ่งว่า สมมุติว่ายูไนเต็ดเนี่ยถอนตัวเองออกมาจากใน position หรือว่าตำแหน่งตรงนั้นในการที่จะดึงตัวเจดอนซานโชมาเนี่ยเนื่องจากว่า ไม่อยากจะจ่ายเงิน110ล้านยูโรให้กับดอร์ทมุนด์ซื้อตัวเจดอนซานโชเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้พิษเศรษฐกิจแบบนี้วิกฤตโควิด -19 แบบนี้ต่อให้ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เจอผลกระทบแบบร้ายแรงเหมือนทีมอื่นครับแต่ ยูไนเต็ดเองก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยเงิน110ล้านยูโรเนี่ย มันเยอะนะเว้ยมันไม่ได้เป็นก้อนเล็กเลย แล้วถ้าต้องจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์ทั้งที่ค่าตัวของเจดอนซานโชเนี่ยมันไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น น่าจะประมาณ 60-70 อย่างนี้ไม่เอาดีกว่าสมมติว่าถ้ามองกันในทิศทางนี้นะครับ เอสวูดเวิร์ดกับทีมงานจะมีแผนสำรอง Plan B อะไรบ้างล่ะ อันนี้น่าสนใจ เพราะว่า หลังจากที่มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์เนี่ย ไม่ขายละอยากจะดึงตัวโจนาธานโชเนี่ยอยู่กับทีมต่อมาเลยทำให้สื่อต่างๆทั้งในอังกฤษเยอรมันอิตาลี มีการโหนกระแสครับออกมาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเริ่มที่จะมองหา plan B แล้วนะ อย่างเช่นอิตาลีนะครับเขามีการโยงว่ายูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไปคุยกับยูเวนตุสแล้วก็ดึงดักลาสคอสตาปีกชาวบราซิลของยูเว่น่ะมาร่วมทีมค่าตัวไม่แพงเลย 30-40 ล้านยูโรเท่านั้นเอง แต่ดักลาสคอสตาเก่งจริงเทคนิคดีจริงความสามารถดีจริงแต่อายุเกือบๆ30แล้วไงครับ มันไม่ใช่นักเตะตรงสเปคที่โอเลนาโซชาต้องการเลยดังนั้น ไอการรายงานของอิตาลีเนี่ยผมขอตัดไปก่อน ดักลาสคอสตา กับยูไนเต็ด ซึ่งเป็นทีมแข้งพลังหนุ่มเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้ นะครับมันไม่น่าจะตรงสเปคโซชามากมายขนาดนั้น อ่ะทีนี้ขยับไป มาที่อังกฤษบ้าง อังกฤษเขาบอกว่าเฮ้ยยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไปคุยกับฟิออเรนติน่านะฮะเพื่อที่จะไปเอาเฟเดริโกเคียซ่าแนวรุกคนเก่งของม่วงมหากาฬค่าตัวไม่แพง 40-50 ล้านยูโรเช่นกันคือถูกครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ข้อนี้ choice นี้ก็ยังไม่โดนใจผม แต่ทางฝั่งเยอรมันเนี่ยมีการรายงานนะครับว่า ตัวที่ยูไนเต็ดจะไปเอามาทดแทนถ้าหากว่าไม่ได้โจนาธานโชคือ คิงส์ลีย์โกมันครับคิงส์ลีย์โกมันปีกวัยหนุ่มของบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งมีโอกาสมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าอะไรคิงลีย์โกมันต้องรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย โอกาสในการลงสนามในฤดูกาลหน้าเนี่ยเริ่มที่จะน้อยลงแล้วนะเพราะว่าบาเยิร์นไปได้ตัวทางเดลอยซาเน่มายังมีแซดนาบรีคนหนึ่งก็จะมีการแย่งตัวกันแต่ในมุมแล้วก็แนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นซาเน่แล้วก็แซดนาบรี มากกว่าคิงลีย์โกมันครับตรงนี้นะฮะผมมองว่า น่าจะเป็นอะไรที่ perfect เหมือนกันนะ คุณลองคิดดูนะครับถ้ายูไนเต็ดไปดึงตัวคิงลีย์โกมันมา แล้วสามารถที่จะดีลกันได้บอกเลยนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้ผู้เล่นฝีเท้าดีมาก แล้วก็ประสบการณ์สูง ความสามารถโอ้โหเพียบเลยรอบด้านร้ายกาจสุดๆด้วย คิงลีย์โกมันครับอายุ 24 ปีก็จริงเหมือนจะเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งพุ่งขึ้นมา แต่นี่คือคนเดียวในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลนะครับที่คว้าแชมป์ลีกได้ 8 ปีติด ปารีสแซงต์แชร์กแมงยูเวนตุสและบาเยิร์น ประสบการณ์ถือว่าค่อนคลักเลยติดทีมชาติก็ติดมาแล้ว พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเขาคือของจริง อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ดีอยู่ปารีสก็เล่นได้ดียูเวนตุสก็เล่นได้ดีกลับบาเยิร์นก็เล่นได้ดีตลอดระยะเวลาที่เล่นให้กับเสือใต้เนี่ย158 เกมยิงไปทั้งสิ้น32 ประตูแอสซิสต์ไป35 ครั้งแค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วว่าเขาไม่ธรรมดา เป็นปีกในสไตล์โมเดิร์นเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ชอบในการกระชากตัดเข้าในแล้วก็ยิงประตู หรือจะเป็นการ กระชากไปถึงสุดเส้นหลังแล้วเปิดเข้ามานะเขาทำได้ดีทั้งหมดเลยครับทุกรูปแบบ แล้วไม่ต้องห่วงครับ มาเล่นกับยูไนเต็ดมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเล่นได้หรือเปล่า ถ้าคุณผ่านเวทีลีกเอิงกับฝรั่งเศสมาแล้ว ผ่านบุนเดสลีกาเยอรมันมาแล้ว ผ่านกัลโช่จากอิตาลีมาแล้ว พรีเมียร์ลีกไม่น่ามีปัญหา การปรับตัวไม่ใช่ปัญหาแหละ มีปอป็อกบาอองโตนี่มาร์เซียลเป็นเพื่อนร่วมชาติ คุยแป๊บเดียวนะครับ สอนนู่นนี่นั่นแนะนำอะไรเสร็จสรรพ ปรับตัวได้เร็วแน่นอน เนี่ยคิงส์โกมันก็เลยเป็นเคสที่น่าสนใจมาก ถ้าหากว่าพลาดเจดอนซานโช แล้วตัวคริสโกมันเนี่ย ยืมตัวมาก่อนก็ได้ แล้วมีออปชั่นซื้อขาดหรือซื้อขาดไปเลย ราคาไม่ถึง 110 ล้านยูโรแน่ แล้วถ้ามันเป็นราคาสัก 60-70 เนี่ย ผมก็เชื่อว่าบาเยิร์นพร้อมขาย แล้วคุณเอาเงินส่วนนั้นสมมุตินะ จ่ายให้กับคริสมันไป 60 ล้านยูโร อีก 60 ที่มันจะต้องเป็นค่าตัวของเจดอนซานโชไปซื้อกองหลังระดับเกรดพรีเมียมมาอาซักเป็นมิลานสกรีเนียมาก็ได้ น่าสนใจไหมล่ะ ลองคิดภาพตามนะครับ โอเค นั่นคือทั้งหมดครับ สำหรับในคลิปวันนี้ ส่วนในคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วส่งคอมเมนต์เข้าพูดคุยกัน แล้วก็ช่วยกันกด subscribe ให้กับทาง Eka Channel ด้วยครับ